สวัสดีจ้า คนเลว ไอสัตว์ทำลายธุรกิจเขา มึงรู้ไหมว่ามึงกำลังทำลายบิ๊กเอ็มพระเอกช่อง 7มึงมีคุณธรรมเหรอ มึงมีความสุขมากเหรอที่ได้ทำลายเขา ไทยรัฐเอาไปลงข่าว ว่า บิ๊กเอ็ม กรณีมีคนไปคอมเมนต์ว่าได้เงินจริงหรือเปล่า จะทำลายเขาไปถึงไหน มึงไปโพสต์โพสต์โพสต์พอแล้วแค่ทำลายหงทอง คุณวีก็เสียใจร้องห่มร้องไห้แล้วจะทำลายคนอื่นไปถึงไหน มีความสุขนักเลย เป็นบริษัทหลักทรัพย์ต้องมีธรรมาภิบาล อย่าไปคิดว่าพอสื่อเขาเชื่อมึง สื่อเขาเชื่อมึงคนเขาเชื่อมึง มึงก็ไม่หยุด มึงไม่หยุด หงทองเขามีเงินเป็นหมื่นล้านเจ้าของเขามีธรรมาภิบาลเขามีบริษัทตั้ง11บริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ทำคอนโดขายที่เป็นหมื่นล้าน มันแค่ทำคอนเทนต์รีวิวแค่นั้นเองเขามีลอตเตอรี่จริง วันนี้เชิญสื่อมวลชนทั้งหมดนะคะเชิญสื่อมวลชนทั้งหมดนะคะเจอกันที่หงทองเลยบ่าย 3:30 น.ไปเป็นสักขีพยานไปพิสูจน์กันเลยเชิญประชาชนทั้งประเทศเลย ในเมื่อสื่อทั้งหมดน่ะทำข่าวไปแล้วเรียนเชิญมาพิสูจน์ เรียนเชิญมาพิสูจน์เดี๋ยวก็จะรู้ว่าใครทำลายใคร เดี๋ยวก็จะรู้ว่ามาเรียนเชิญพี่พุทธอภิวัน อมรินทร์ทีวีเชิญด้วยนะคะพี่พุทธส่งนักข่าวไปเจอกันที่หงทอง ไทยรัฐด้วยเชิญเจอกันที่หงทองสื่อทุกช่อง เชิญนักข่าวเชิญเลยนะคะวันนี้จะ หงทองบ่าย 3:30 น.ต้องให้ความเป็นธรรมกับหงทองเขา ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณวีเขาต้องให้ความเป็นธรรมกับ บิ๊กเอ็มเขาต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณเพชรพันปีเจ้าของร้านเพชร กูถามหน่อยซิว่าเวลาทำคอนเทนต์น่ะที่เป็นโฆษณาอยู่ในดิจิตอลหรือว่าในสื่อทั่วไปอ่ะ ดาราที่ว่าสวยอยู่แล้วอ่ะ แล้วก็ทำคอนเทนต์ บอกว่าฉันใช้อันนี้แล้วมันดีทั้งที่ตัวเองไม่ได้ใช้อ่ะ หรือว่าเน็ตไอดอลบางคนน่ะไปตัดกระเพาะไปต่างประเทศไปตัดกระเพาะ แล้วก็มาตอแหละว่าที่หุ่นกูดีเนี่ยเพราะว่ากูแดก อาหารเสริมเนี่ยที่กูขายอยู่อ่ะ กูให้พวกมึงไปใส่เอาใส่สมองคิดดีๆเขาแค่ทำคอนเทนต์ เขามีลอตเตอรี่จริงวันนี้เชิญสื่อมาเลยนะคะ ใบที่ไปขึ้นเงินจะแจกให้สื่อมวลชนทุกคนถ่ายเอกสารเตรียมไว้แล้ว และเอาไปถามเช็คกับกองสลากเลย ไปเช็คกับกองสลากเพราะตอนนี้บิ๊กเอ็มเสียใจมาก เสียใจมากที่ไปโจมตีเขาคนไปคอมเมนต์ว่าเขา คุณเพชรพันปีถูกจริงถูก24 ล้าน แล้วคุณเพชรพันปีเป็นคนซื้อกับหงทองบิ๊กเอ็มไม่ได้ซื้อ แล้วเพชรพันปีเนี่ยเขาสั่งสบู่จากบิ๊กเอ็มกับเพื่อนของบิ๊กเอ็มที่หุ้นกัน ขายสบู่แล้วเอาสบู่ไปส่งคุณเพชรพันปีแล้วคุณลินเนี่ยเป็นหมอดูแล้วเขาสนิทกับเพชรพันปีเพราะเขาไลฟ์สดด้วยกัน ตอนนั้นเขายังไม่รู้หรอกว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่ง เขาก็เลยเล่าความฝันให้คุณลินฟังเพราะคุณลินเป็นหมอดูเกี่ยวกับเรื่องดวงว่าคนเกิดวันนี้จะต้องซื้อเลขอะไรเลขอะไรผู้หญิงคนนี้หมอดูดังคนดูทีเป็นล้าน แล้ว เขาก็ให้ลอตเตอรี่ คุณลินน่ะหมอดูคนนี้ไปใบหนึ่งให้บิ๊กเอ็มไปใบหนึ่งเพราะตอนนั้นไม่มีใครรู้หรอกว่าจะถูกลอตเตอรี่ฉันเองยังได้ลอตเตอรี่จากคุณเพชรพันปี3 ครั้งเกือบ60 ใบเนี่ยล่าสุดก็ให้ฉันมา10 กว่าใบ แล้วเวลาให้ลอตเตอรี่เขาไม่ได้ไปยื่นอย่างนี้หรอกเพราะมันเป็นออนไลน์เขาก็จะมีภาพแล้วก็ส่งมาทางไลน์ถ้าถูกเขาก็เอาเงินมาให้เราถ้าไม่ถูกก็คือว่าคุณก็ไปตรวจเอาได้ ฮัลโหล
แม่ครับพื้นที่ครับมีพัสดุไหมครับ
วันนี้ไม่มีจ้ะลูกรัก
จ้าจ้าครับแม่ครับ
จ้ะจ้ะจ้ะ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเลยเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวนี้เลย ขออนุญาตคุณเพชรพันปีนะขออนุญาตเลย คือตอนนี้สงสารบิ๊กเอ็มมากมึงจะทำลายเขาไปถึงไหน บิ๊กเอ็มเมื่อคืนเกือบฆ่าตัวตาย หยุดทำลายเขาได้แล้ว หยุดทำลายเขาได้แล้วค่ะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูเลย พวกสื่อมวลชนที่ไปลงข่าวต่างๆอ่ะ ต้องให้ความเป็นธรรมกับหงทองค่ะวันนี้เจอหงทองเลยค่ะจะได้พูดเรื่องกรณีบิ๊กเอ็มด้วย จะได้พูดเอาหลักฐานทั้งหมดให้ดูด้วยเจอกันที่หงทอง เรียนเชิญบ่าย 3:30 มันไม่เป็นธรรมกับบิ๊กเอ็มเขามันไม่เป็นธรรมกับคุณเพชรพันปี ถ้าไปทำลายล้างเขาเพื่อความสะใจหยุดสงสารบิ๊กเอ็ม หยุดได้แล้ว เดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยอย่างกรณีเนี่ยคุณเพชรพันปีเนี่ยให้แม่ เนี่ยให้แม่มาเนี่ยเพิ่งให้งวดล่าสุดให้มา10 กว่าใบ คือคุณ เพชรพันปีเขาซื้อลอตเตอรี่ทีเขาซื้อหลายพันใบแล้วเขาซื้อทุกแพลตฟอร์มอ่ะเนี่ยคนนี้คือคุณเพชรพันปี แล้วเขาก็จะใบหวยทุกงวดแล้วก็ถูกทุกงวดทั้งออมสินทั้งรัฐบาลทั้งไอ้ธกส. แล้วไง เดี๋ยวจะให้ดูหลักฐาน ให้ดูหลักฐานเลยว่าเขาถูกจริง สื่อมวลชนไทยรัฐที่สนใจผู้สื่อข่าวทั้งหมดดูหลักฐานเลยนะคะ แล้วเรียนเชิญวันนี้เลยที่หงทองเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่อันนี้คือลอตเตอรี่ที่ถูก4 ใบ นี่แล้วก็ถูกหลายรางวัลเพราะเขาซื้อที่เป็นพันใบเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยนี่น่ะถูกพอถูกเขาก็จะแจ้งไปอย่างนี้ นี่ค่ะให้ดูค่ะ ถูกจริง นี่ถูกจริง เนี่ยเห็นไหมคะ เรามีหลักฐานหมด มีหลักฐานหมดค่ะมีหลักฐานหมดค่ะ มีหลักฐานทั้งหมด สื่อมวลชนอยากดูมาดูได้เรียนทุกช่องเลย เพราะมันไม่เป็นธรรมกับหงทองมันไม่เป็นธรรมกับคุณเพชรพันปีเจ้าของร้านเพชรมันไม่เป็นธรรมกับบิ๊กเอ็ม รู้ไว้ว่าบิ๊กเอ็มเสียใจขนาดไหนรู้ไว้ว่าแม่เขาเสียใจขนาดไหนจะทำลายล้างเขาไปถึงไหนเพื่อเรตติ้งของตัวเองเพื่อความสะใจ หยุดได้แล้ว เมื่อคืนแม่ของบิ๊กเอ็มโทรมาหาคุณเพชรพันปีบอกว่าบิ๊กเอ็มเสียใจมากจะฆ่าตัวตาย มึงมีความสุขนักเหรอ ไปทำลายอนาคตเขา คนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีธรรมาภิบาลจะไม่ทำลายลูกค้าผู้มีพระคุณที่จ้างเรา กูถามซิว่าโฆษณาทุกชิ้นน่ะมีอันไหนที่มันไม่ได้ทำอีเวนต์ทำทั้งนั้นคอนเทนต์ทั้งนั้นเอาชามมา ทำคอนเทนต์ทั้งนั้นดาราบอกว่าฉันใช้อันนี้แล้วใช้จริงหรือเปล่า อีอินฟลูเอนเซอร์ ที่มันไปตัดกระเพาะมาแล้วมันก็มาตอแหลบอกว่ามาตอแหลบอกว่าเนี่ยมันเนี่ยกินอาหารเสริมนี้นะผอมเนี่ย รู้ไหมว่าบิ๊กเอ็มกำลังจะเมื่อคืนนี้แม่ของบิ๊กเอ็มโทรมาคุณเพชรพันปีบอกจะฆ่าตัวตาย มึงจะทำลายเขาไปถึงไหนมึงมีความสุขมึงสะใจ กูถามซิว่ามึงจะทำลายอนาคตจะไปถึงไหน สื่อมวลชนน่ะก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับบิ๊กเอ็มเรียนเชิญเลยนะคะ พี่พุทธอภิวันทุบโต๊ะข่าวเชิญเลยค่ะวันนี้มีเอกสารหลักฐานที่จะให้พวกท่าน อมรินทร์ทีวีไทยรัฐเชิญเลยค่ะทุกสำนักช่อง8ต้องให้ความเป็นธรรมกับบิ๊กเอ็มเขาบิ๊กเอ็มไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่จากหงทองคุณเพชรพันปีเขาซื้อแล้วเขาซื้อทีเป็นพันใบแล้วคุณเพชรพันปีเนี่ยเขา จะเป็นคนที่แบบชอบแจกลอตเตอรี่แม่ยังได้รับแจกจากเขาอ่ะ3 ครั้ง60 กว่าใบแล้วเขาขายพวก ท้าวเวสสุวรรณเป็นกำไลข้อมือพอคนซื้ออันหนึ่งเขาก็แถมลอตเตอรี่ใบหนึ่งซื้อแหวนนพเก้าเขาก็แถมลอตเตอรี่ใครซื้อของเขาก็แถมลอตเตอรี่ เข้าใจหรือเปล่า แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้รับเงินแล้วหงทองขนไปให้คุณเพชรพันปีที่บ้าน แล้วเขาก็เอาเงิน12 ล้านน่ะให้คุณลินน่ะเอาไปให้บิ๊กเอ็ม เป็นเงินสดไม่ได้โอน มึงจะโจมตีเขาไปถึงไหนมึงสะใจมึงมีความสุขมากใช่ไหมกรรมจะต้องสนองมึง ตอนนี้เป็นโอกาสของมึงไงเพราะว่าสื่อเขาเชื่อมึงประชาชนเชื่อมึง แต่กูเชื่อกฎแห่งกรรม ลูกค้าที่มาจ้างเราคือพระเจ้าเขาคือพระเจ้าสื่อคือผู้มีพระคุณ อย่าไปทำลายล้างเขาแบบนี้มันขัดมันไม่มีธรรมาภิบาล เป็นอินฟลูเอนเซอร์ต้องมีธรรมาภิบาลคือคนที่มาจ้างเราเราต้องทำให้เขาดังไม่ใช่ไปทำลายล้างเขาให้เขาโอ้โหไม่เคยเจอ กูเป็นอินฟลูเอนเซอร์ใครมีแต่คนรักกูไม่มีใครแบบว่าโกรธกูเลยแต่จะพัน ไม่มีใครอ่ะไม่รักกูเลย มีแต่ทุกคนมาขอบคุณแม่ที่ทำให้หนูดังทำให้หนูรวย อินฟลูเอนเซอร์ต้องมีธรรมาภิบาล อย่าไปทำลายล้างเขาขนาดนั้น เพื่อความสะใจเพื่อเรตติ้งของมึงเพื่ออย่างเงี้ยแล้วมาทำลายล้างเขาอ่ะมึงรู้ไหมว่าบิ๊กเอ็มกำลังจะฆ่าตัวตาย มึงได้เรตติ้งมึงก็จะสร้างกระแสไปเรื่อยอ่ะ รู้ไหมว่ากรรมจะต้องสนองมึง กรรมจะต้องสนองมึงกูขอสาปแช่งมึง วันนี้มึงเป็นต่อ แต่มึงคอยดูกฎแห่งกรรมนี้